กันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Poke Saga EP 3อีกเช่นเคย นะครับ ไม่เสียงดัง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 ของเราก็เสียงดัง ตอนดึกนะผมอ่านตอนตี 3นะเนี่ย เดี๋ยว อีกประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะฮะผมก็จะไป เล่นเกมกับเพื่อนผมนะฮะตอน 6:30นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ นะ ก็จะเล่นกันประมาณนั้นนะ แหละ นะ โอ้ยแหลกแหลกมากครับ ครับ โอ้ ถ้าเซิร์ฟแหลกๆหรือหน่วยนายอะไรแบบ เหมือนแบบมันเนี่ยค้างแบบเมื่อกี้ ทำไมฟูจินั้นเนี่ยมันไม่หน้าตาแบบเนี้ย หน้าตามันไม่น่ารักนะฟูจิตัวนี้มันหน้าตาน่า ก็น่ารักอยู่หน่อย โกดักโกดักเหรอ โอเคเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่น เดี๋ยวเราจะไปทำความ quest นะฮะ แล้วเราจะทำตาม quest เดี๋ยวอีกหน่อยนะฮะผมจะแลก ถ้า ผมยังไม่ใช้พยากรณ์อากาศนะครับ ผมจะใช้แค่เคโลมัสึเท่านั้นครับผมอยากได้เคโลมัสึมากที่สุดครับ นี่ครับดูที่คลิปนี่ครับดูนะเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ อีวิลทัน ใช้ 2,000 หาได้ แบบถ้ามีเซเลบีนะ ถ้ามีนะ เนี่ยเซเลบีใช้ 1,600 โอ้โห นี่ครับ ยิ่งเรามีเซเลบี speed เร็วเท่าไหนเรายิ่งได้แบ็คไว้ แล้วก็ พวกเนี้ยอย่างเช่นผมอยากได้เลจิกิกัสเงี้ยก็ได้เซเลบีก่อนและเลจิกิกัสจะตามมาและ โปเกมอนทุกตัวและในตำนานจะมาหาเราเอง นี่ครับเนียนฟี่นะ ประจำภาคโปเกมอนแอลฟาไซไฟ และโอเมก้ารูบี้ นี่ ไอตัวนี้อยู่มูนนี่ก็อยู่มูนนี่ก็อยู่มูน นี่อยู่สี่นี่อยู่ gen 4 gen 4นะครับมันอยู่ gen 4 นี่อลอล่าฮะอันนี้ลอล่า อันนี้ Black and White อันนี้อลอล่าอันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็หากันเอง นี่ครับ ไก่น้อยแม่ก็มี ซึ่ง จับโปเกมอนมันก็จับหาได้ครับ อันนี้มันเป็นประเภทน้ำ ประเภทพืชก็ได้ ประเภทน้ำกับประเภทพืชแล้วก็ประเภทน้ำแข็งนะฮะ แต่ผมมีประเภทไฟ ซึ่งประเภทไฟมันแพ้ทางอยู่นะฮะ ผมก็เลย กะจะทำ ตีแน่ง ตีตบให้หนึ่ง ตีบางเกลา บางเกลามันโหดไม่ใช่เหรอ ทำไมเมื่อกี้เราตบทีเดียวตายเลยดองเลย นี่กัดไปทีนึงโอ้ย ตีเนี่ยตีทีนึง เอ้ย ดับอนาถ <laughs> นี่ผมอ่าน มา3คลิป ภายในวันเดียวกันนะฮะ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายคลิปนะฮะ ผมก็ รู้รหัสแล้ว ผมมีรหัสคนที่คนยังไม่ใช้ อยู่นะฮะ ผมรู้รหัสแล้วครับ <laughs> รหัสของผมหาย ง่ายมากครับ รหัสผมโคตรง่ายเลย บางคนอาจจะรู้แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นชื่อของคน ที่ผมชอบนะ ที่ผมชอบดูบ่อยๆนะ ผมไม่บอกครับว่าผมชอบดูใครบ้างนะฮะ แต่พี่ไฟเบอร์แน่นอนครับ แต่ผมไม่ได้เอารหัสจากพี่ไฟเบอร์ครับ ผมเอาจากคนอื่นนะ เอาคน ดังๆ กัดทีหนึ่ง ตีทีหนึ่ง พ่นไฟใส่ โอ้เออโดนลด damage นี่ประเภทน้ำแรง ชนะและได้4ดาวด้วยนะฮะ โอเค ลูกโตเวล12ทีเล็กเหรอ จริงๆตามหลักแล้วทีเล็กมันหน้าตาน่ารักนะ มันไม่ได้โหดเหี้ยมนะ เนี่ยมันไม่หน้าตาเหือเถื่อนแบบนี้นะ มันหน้าตารัก หน้าตาน่ารักนะ เชดโดโคลามา จะตายแล้ว ทำลูกพี่เราได้ไง ใช่ ลูกเว้ยเดี๋ยวผมจัดการให้นี่ตีนี่หนึ่ง งั้นจัดการได้เจ้านี่เองลูกพี่จัดการได้ นี่ เอ้ยนี่ ทำพดพี่เหรอนี่ไปฝึกมาใหม่ก่อนนะ <laughs> เอาถึงด่าน6แล้วผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะทำประมาณสัก5คลิปนะฮะจะทำ5คลิป ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง3คลิปอยู่นะฮะ ลงทีเดียวแม่งเลยวันเดียวกันแม่งเลยครับ คนดูแม่งจะได้ดูไม่ทัน <laughs> คนดูมีคนติดตามก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับคนที่ ติดตามผมนะครับต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ ที่ คอยสนับสนุนผมโดยการกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะ ต้องขอบคุณมากมากมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับผมก็คงไม่มีกำลังใจที่จะทำ YouTube นะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะจบแล้วครับ นี่จระเข้นี่ก็อยากได้เหมือนกันนะ ผมมีแล้วครับมีจระเข้ผมมีแล้ว ในเซิร์ฟไทยนะแต่เซิร์ฟนี้ยังไม่มีนะเพิ่งเล่นเอง แม่งจะหาอะไรตอนเริ่มนะ ลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ นี่เอาไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย นายทำโดนเพชรนี่มาเล็กกาฝาก <laughs> เอาเป็นว่า อ้าว การดรอนนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า และผมจะทำอะไรในคลิปหน้าก็ รอดูกัน